ตอนกล่องแพนโดร่า
โนบิตะไปเล่นเบสบอลกันแล้ว
เออรอเดี๋ยวนะไปเดี๋ยวนี้ล่ะ เอ้ย
โนบิตะจะไปไหนอีกล่ะ
คือว่าผม
เมื่อกี้เพิ่งจะสัญญากับแม่ว่าจะอ่านหนังสือทำการบ้านไม่ใช่เหรอ แล้วทำไมเป็นแบบนี้อีก มาคุยกับแม่หน่อยสิ
โอ้ยแม่โนบิตะเวลาโมโหนี่น่ากลัวชะมัดเลยพวกเราไปกันดีกว่า
เออไปดีกว่าไป
แม่บอกกี่ครั้งแล้วนะว่าให้อ่านหนังสือทำการบ้านเสร็จก่อนแล้วค่อยออกไปเล่นกับเพื่อนน่ะ
เอ้ย
ฮะเป็นไงโดนบ่นซะยาวเลยนะได้ยินเสียงคุณแม่มาถึงนี่เลย
น่าเบื่อชะมัดพอแม่โมโหทีไรน่ากลัวทุกทีเลย สงสัยต้องตั้งใจเรียนไม่ให้แม่บ่นอีกแล้วละมั้ง
อื ม
เอาละต้องสาบานกับตัวเองจริงจังสักที
โอ้โห ถ้าความตั้งใจนี้อยู่ได้เกิน3 ชั่วโมงก็ดีนะอ่ะ
โอ้ยสมองมันไม่แล่นนะ เวลาแบบนี้ต้องเปลี่ยนบรรยากาศบ้างซะดีไหม เอาละ1 2 3 4 1 2 3 4 1 2 3 4เอาละอ่านต่อ เฮ้ยจริงสิต่อไปก็พักสมองอีกหน่อยดีกว่านะ เอาการ์ตูนมาอ่านให้สนุกดีกว่า
อ่ะเออ ว่าแล้วเชียวตั้งใจได้แค่3 นาที 30 วิเองเหรอเนี่ย อ่ะฮะ
หลับไปได้ไงเนี่ยไม่ได้เรื่องเลยนี่ฉันโอ้ยแย่จริงๆเฮ้ยทำไมเราเป็นแบบนี้นะเกลียดตัวเองชะมัดเลยไม่ได้เรื่องจริงๆนะ มีเครื่อง ตั้งใจมากขึ้นหรือเปล่าล่ะ
อีกแล้วเหรอนายเดี๋ยวแบบนี้ทุกทีเลยไม่ลองพยายามเองบ้างเลยนะไม่ไหว
ก็พยายามหาทางให้ตัวเองตั้งใจมากขึ้นอยู่นี่ไงเล่า
เนี่ยเหรอหาทางอย่างนั้นเหรองั้นเหรอเออจะว่ามีมันก็มีอะนะ
ไม่รู้เหรอ
กล่องแพนโดร่า
ฮะมันคืออะไรนะ
อ้าวก็เครื่องช่วยให้ตั้งใจมากขึ้นไงเล่าลองกดปุ่มด้านข้างกล่องดูดิ
อ๋อเนี่ยเหรอ
เออ คนที่กดปุ่มนี้นะห้ามเปิดกล่องนี้ภายใน24 ชั่วโมงเด็ดขาดเลยละ
อ้าวทำไมอ่ะ
เฮ้ยกดถ้าเปิดนะ จะมีผีนะคุณน่ากลัวโผล่ออกมาหลอก
เฮ้ยแต่ว่าถ้าเราไม่เปิดก็ไม่เป็นไรใช่ไหม
<laughs> มันก็ไม่ง่ายอย่างที่นายคิดนะจี
เฮ้ย
เพราะว่าเจ้ากล่องเนี่ยนะมันจะทำให้นายอยากจะเปิดมันออกเองกว่าจะพ้น24 ชั่วโมงนี้ไปได้นะต้องมีความตั้งใจแบบสุดๆเลยล่ะจะบอกให้ลองดูดิแต่ฉันว่าโนบิตะนะทำไม่ได้หรอก
น้อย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 จะมากไปแล้วฉันไม่เปิดหรอกให้ดูเหอะ ไม่เห็นจะเกิดอะไรขึ้นสักหน่อยก็แค่กล่องธรรมดานี่เอง เอ๊ะ ว่าแต่กล่องนี้มันสวยดีเหมือนกันนะ แล้วมันจะมีผีแบบไหนโผล่ออกมา แย่แย่แล้ว เกือบจะเปิดออกดูแล้วไหมล่ะ เฮ้ยอ่านการ์ตูนดีกว่าจะได้ไม่ต้องสนใจมัน โอ้โห ดวงตัวเริ่มเลย ฮึบชโยจับได้แล้วเอาไปใส่อะไรดีล่ะเอ้ยกล่อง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 ฮะเรามีกล่องอยู่นี่นะ เกือบไปอีกแล้ว ใช้วิธีนี้เลยเหรอเนี่ยเฮ้ยฉันไม่เปิดหรอก เฮ้ย ประมาทไม่ได้เลยนะ น่ากลัวน่ากลัวจริงๆด้วย เอาไปเก็บที่อื่นดีกว่า เก็บไว้ในลิ้นชักนี่แหละ แบบนี้คงไม่เป็นไรแล้วล่ะ
โนบิตะ
ชิซุกะ
<laughs> สวัสดีจ้า
สวัสดีชิซุกะเข้ามาก่อนสิ
นี่ไหนละสแตมป์ต่างประเทศที่สัญญาว่าจะให้ฉันน่ะไม่เห็นได้สักที
อ๋อลืมไปเลยอ่ะรอเดี๋ยวนะฉันจะไปเอามาให้ เดี๋ยวก่อนนะ
แหมโนบิตะขี้ลืมจริงๆเลย
เอ๊ะเอาไปเก็บไว้ไหนนะ ในนี้ก็ไม่มีซะด้วย ตรงนี้ก็ไม่มี โอ้ในนี้ก็ไม่เจอในนี้เปล่า เฮ้ย ตายแล้ว ขอโทษนะเป็นพรุ่งนี้ได้ไหมอ่ะ
อ้าวทำไมอ่ะ
เฮ้ยเจ้ากล่องนี้มันน่ากลัวจริงๆเผลอนิดเดียวจะทำให้เราเปิดอยู่เรื่อยเลย ทำไงดีอ่ะ เฮ้ยจริงสิ นี่ไง ห่อมันหลายๆชั้นละกัน ถ้าห่อไว้คงช่วยได้บ้างอะนะ แต่ว่าจะเอาไปซ่อนที่ไหนดี ที่ที่ไม่มีใครเห็นมันน่ะ อ่ะเจอแล้วเอาเก็บไว้ในนี้ดีกว่า เฮ้ย แค่นี้ก็ไม่ต้องกลัวแล้วอ่ะอุ้ย
เอาอะไรไปซ่อนไว้น่ะ
คือไม่มีอะไรครับแม่
อย่ามาโกหกแม่นะก็แม่เห็นอยู่นี่นาหรือว่ามันเป็นของที่แม่เห็นไม่ได้อย่างนั้นนะเหรอบอกมานะ
คือ ไม่ใช่สักหน่อยเป็นของที่ไม่ใช่แล้วต่างหากครับ
งั้นก็เอามาให้ดูสิ
เฮ้ย เห็นไหมฮะมันแค่กล่องเนี่ย
ไหนลองเปิดออกดูสิ
ไม่มีอะไรหรอกฮะเปิดไม่ได้
ก็บอกให้เปิดออกดูยังไงล่ะ ใส่กระดาษสอบที่ได้0 คะแนนไว้ใช่ไหม
ผมเปิดกล่องนี้ไม่ได้จริงๆนะ
เปิดเดี๋ยวนี้นะ
คือถ้าเปิดออกมันจะมีผีน่ากลัวออกมานะครับแม่
เปิดเดี๋ยวนี้นะ
เฮ้ยป่านนี้โนบิตะยังพยายามอยู่หรือเปล่านะ โนบิตะ อาจจะ เอาเปิดออกแล้วเหรอ ฮะเอาแล้วนายไม่กลัวแล้วเหรอ
มันก็ยังน่ากลัวน้อยกว่าแม่แล้วกันนะ
เออเหรอแบบนี้เหรอเอ้ย
เออ
รถวิทยุบังคับจอสามมิติ
โอ้โหเท่ชะมัดเลยรถฟอร์ดวิทยุบังคับรุ่นยอดฮิตด้วย
เป็นไง
นี่ใจแอนขอฉันลองบังคับบ้างได้ไหมล่ะ
เฮ้ยไม่ได้นะคันนี้เป็นของเล่นสำคัญที่สุดในชีวิตของฉันเลยนะฉันไม่ยอมให้ตกไปอยู่ในมือเด็กซื่อบื้ออย่างโนบิตะเด็ดขาดเลยอย่างนายเล่นเดี๋ยวก็พังหมดพอดี
เชอะโถ่เอ้ยเราไม่ได้ซื่อบื้อขนาดนั้นสักหน่อย ไม่ให้เล่นแต่เอามาเล่นอวดเราใจแอนนี่งกชะมัดเลยแย่ที่สุดเลย เป็นเพื่อนยังไงกันเนี่ย เฮ้ย ใครมาเล่นรถบังคับในบ้านเนี่ย
โนบิตะกลับมาแล้วเหรอ
เอ๊ะ ฮะรถบังคับพูดได้ อ๋อ Doraemon แน่ๆเลย Doraemon โดราเอมอน Doraemon ฮะอะ
เอาบัดดีบัดดี
Doraemon ไอเครื่องขนาดยักษ์ที่มันคืออะไรกันน่ะ
รถวิทยุบังคับจอสามมิติไงมานั่งตรงนี้แล้วก็ขับไปนะรถบังคับมันก็จะไปตามที่เราขับแล้วกล้องทีวีที่ติดเอาไว้กับรถบังคับมันก็จะส่งภาพมาที่จอสามมิติตรงหน้าเรานี่ไงเรา
ฮะ โอ้โหยอดไปเลย
แล้วถ้ารถบังคับไปชนกับอะไรเข้านะนี่เนี่ยโอ้ยโอ้ย ทางนี้ก็จะรู้สึกเจ็บไปด้วยอันนี้จะบอกให้
นี่ Doraemon ขอให้ฉันลองขับดูบ้างได้ไหมอ่ะ
เอ้ยไม่ได้อะโนบิตะน่ะซื่อบื้อจะตายเดี๋ยวก็ทำพังอีกแน่ๆฉันไม่ให้นายเล่น
จื้ย อ้าว ปัดโธ่อะไรกันเล่ามาเล่นอวดให้ดูแต่ไม่ยอมให้เล่นด้วยแบบนี้เหรอเออก็ได้ถ้านายมาแกล้งฉันแบบนี้ต่อไปฉันก็ไม่เล่นกับ Doraemon อีกแล้วล่ะคอยดู
โอ้โหงอนแฮะก็งั้นก็ได้ถ้างั้นขับอยู่ในห้องนี้นะก็เร็วแค่10 กิโลก็พอนะอย่าเร็วมาก
ต้องอย่างนั้นดิ
เอานะ เท้าขวาก็คือคันเร่งส่วนเท้าซ้ายก็คือเบรกนะ
รู้แล้วล่ะนะก็เหมือนขับโกคาร์ทนั่นแหละคอยดูฝีมือฉันขับกันแล้วกันนะ โอ้ยอดไปเลยเหมือนได้ขับเองจริงๆด้วยอ่ะเนอะ
เดี๋ยวเดี๋ยวโนบิตะจะชนแล้วรีบเลี้ยวหลบเลี้ยวเข้าหลบเลี้ยวเลี้ยว
เย้ย
โอ้ยเกือบไป
โอ้โหใต้โต๊ะมีใยแมลงมุมเต็มไปหมดเลยอ่ะ
นี่มันโถขับไม่มองข้างหน้าแบบนี้อันตรายมากนะ
ยุ่งชะมัดเลยนายดูเงียบๆอยู่ไม่ได้ไงอ่ะ
เฮ้ยเร่งความเร็วแบบนี้อันตรายนะ เฮ้ย เลี้ยวเลี้ยวดีกว่านะไอ้นี่เดี๋ยวมองข้างหน้าดิเอาเบรกเบรก
ดวกหูชะมัด แล้วฉันจะขับได้ยังไงละแบบนี้ปะโถไม่ต้องคอยสั่งได้ไหม
โอ้ยนี่ฉันว่าพอดีกว่านะโนบิตะ
เรื่องอะไรเล่าให้ฉันสนุกต่ออีกสักหน่อยเถอะนะ
โอ้ยเฮ้ยโอ้ยมืดขนาดนี้จะขับได้ยังไงกันเล่ารีบถอยหลังออกมาเถอะนะเร็วอะอะไรนะฮะ
ลองเปิดไฟหน้ารถดูดีกว่า
ดูดิใจตัวเบลอเลยหนูอะหนูนี่นะไม่เอา
<laughs> คราวนี้ก็ไม่มีตัวกวนแล้วสิขับออกไปข้างนอกเลยดีกว่า
เดี๋ยวก็เจ็บตัวหรอกฉันไม่รู้เรื่องด้วยนะ
จะเจ็บตัวได้ยังไงกันล่ะก็แค่ของเล่นนี่นะไปเลย เหมือนจะมัดเลยแฮะโอ้โหยอด ยาฮูเหมือนได้ขับออกมาจริงๆเลยนะเนี่ย เฮ้ย เอ้านั่นมัน สเนโอะนี่นะ <laughs> ดีละแกล้งซะเลยดีกว่า สเนโอะ
อ๋อใครเรียกชื่อฉันด้วยอ่ะใคร
นี่ทางนี้ไงสเนโอะอยู่นี่
เฮ้ยรถบังคับพูดได้เหรอเนี่ยผีหลอก
<laughs> ขี้ขลาดชะมัดเลยได้แกล้งคนอื่นนี่มันสนุกจริงๆไปต่อดีกว่า
เอ้ยอะไรเนี่ยอะไรโอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยไม่นะไม่เอา
<laughs> สนุกจริงๆเลยแฮะ โอ้โหเร็วดีเหมือนกันนะเนี่ยยังกะขับอยู่ในสนามแข่งเลย อะลงแอ่งน้ำด้วยโอ้โหแบบนี้ดีจังเลยแฮะ ทางนี้ไม่เปียกเลยแม้แต่นิดเดียว สนามของพวกเรานี่นะดีละสำรวจตรงนี้หน่อยดีกว่า
เมียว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 
โอ้โหยอดไปเลยยังกับบุกตะลุยล่าสัตว์ในป่าแอฟริกางั้นแน่ <laughs> เอ้ยจ้า จ้าโอ๊ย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 อะไรกันเนี่ย
อุ้ย เอ้ยนี่มันอะไรอ่ะอ๋อ
โนบิตะพอได้แล้วนะมันอันตรายนะรู้ไหม
ไม่ต้องห่วงหรอกนะยังไม่ได้ชนอะไรสักหน่อยสบายมาก
นายน่ะไม่มีใบขับขี่ด้วยดีนะอ้าวเอ้ยโนบิตะระวัง
ยา
นั่นไงโอ้
ย
โห ไอ้ชนจนได้เห็นมา
โอ้ยตกใจหมดเลยเป็นไงบ้างก็ไม่รู้พังหรือเปล่าวะเนี่ยฉันไปดูก่อนนะ
เฮ้ย โถ่เอ้ยไม่น่าจะให้โนบิตะยืมขับเล่นเลยแฮะ
โอ้ยอีกคันพังเลยเหรอเนี่ย
โนบิตะคันนี้มันของแกจริงๆด้วยล่ะ
อ้าวคันนี้ของใจแอนเหรอ
ฮะ
ขอโทษนะ
หน่อยแน่แกบังอาจทำให้รถของฉันพังยับเยินใช่ไหม
จะเอ้ย
โดนขวานตรง
โนบิตะนายอยู่ไหนอะโนบิตะ เอ้ย แปลกจังเลยแฮะหายไปไหนก็ไม่รู้นะเนี่ย
ไอ้โดราเอมอนโอ้
เอ้าคลางนี้นี่โอ๊ยเอ้า
ย
น่วมเลย
น่วมไปทั้งตัว
นั่นน่ะได้เห็นไหมเล่าฉันบอกแล้วว่าจะเจ็บตัวก็ไม่เชื่อ
คราวหน้าจะไม่ดื้ออีกแล้วครับ
ให้มันจริงเหอะสมน้ำหน้าแล้ว ตอนเครื่องควบคุมกล้ามเนื้อ
ส่งมาส่งมาเร็ว
มาเร็ว
เร็ว
อ้าวได้
วิ่งแล้ว
เร็วเร็วเข้า
วิ่งเลยวิ่งเลย
เร็ว
ไปเลย
มาเร็วเร็วเร็ว
เร็วเร็วเร็วมาเลย
เอานะเอาเจี้ย
นั่นแหละตีไปเลย
เฮ้โนบิตะ
รู้แล้วรู้แล้วเชื่อมือฉันเถอะนะมาเลยมาเลยโอ้ย
เอา ปะโถไม่ได้เรื่องลุยง่ายแค่นี้ก็รับไม่ได้กระจอกชะมัด
ขอโทษ
อานะต่อไปจะปึ๊บ
เอาละลูกดิฉันรับเองรับเองรับเอง
เร็วเข้าสิซึเนโอหลังไปอีกนิดข้างหลังข้างหลัง
อ๋ออ้าวปะโถจมลงไปในน้ำแล้วแบบนี้เสื้อผ้าเปียกแน่
เป็นไรเหรอ
ไอ้สองคนนั่นน่ะมัวทำอะไรกันโยช้าอยู่ทำไมลงไปเก็บบอลก็โยนมาสิจะตีอีกอะแล้วข้าว
โนบิตะนายลงไปเก็บแล้วกัน
โอ้ ทำไมให้ฉันเก็บอ่ะ
เอ้าก็นายเล่นเบสบอลไม่ได้เรื่องเลยนี่นาก็ทำประโยชน์ตอนเก็บบอลบ้างไม่ได้หรือไงอะ
งั้นเก็บก็ได้เอา
เร็วๆเข้าสิใจแอนยิ่งน่ากลัวอยู่ด้วยหาอย่าเจอยังอะ
ใจเย็นๆสิฉันกำลังควานหาอยู่นี่ไงไม่เห็นไงอ่ะ เจอแล้วนี่ไง
เอานะ อะจึ๊บไปแล้วเอาเลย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 
โอ้โหโอ้โหโอ้โห
งอย ใครขว้างบอลมาโดนหัวฉันเนี่ย
โอ้โหเบาๆดันไปโดนหัวรุ่นพี่มัธยมที่น่ากลัวซะด้วยสิ
โนบิตะแกไปเก็บบอลมาเดี๋ยวนี้เลยแล้วข้าว
ฉันเหรอ เฮ้ย
แน่จะเอ๋
แบบนี้ฉันโดนชกแน่ๆเลย
ไปขอโทษเขาดีๆก็คงจะไม่เป็นไรแล้วมั้ง
แต่ใจอันเป็นคนตีเองไม่ใช่เหรอใจอันก็น่าจะไปเก็บเองสิจริงไหมอ่ะ
นายพูดมามันก็ถูกเหมือนกันนะแต่ว่า
เฮ้ย ชักช้าอยู่ได้รออะไรฮะบอกให้ไปเก็บบอลมาไง
ก็
โดนหมอนั่นชกกับฉันเตะเลือกเอาจะเอาอะไรจะโดนอะไร
ได้ไปเก็บก็ได้อ่ะ ต้องขอโทษจริงๆนะครับ
นายเองแล้วที่ขว้างมา
เฮ้ยโอ้ย เฮ้ยเจ็บใจจริงๆทำไมฉันต้องทำหน้าที่นี้ทุกทีเลยอ่ะ
โอ้โหอีกแล้วเหรอก็นายอยากจะไปทำตามคำสั่งพวกนั้นเองนี่นะถ้าไม่อยากทำอะไรก็บอกไปตรงๆเลยสิว่าไม่ทำ แต่ว่านายก็คงจะไม่กล้าพูดอยู่ดีนั่นแหละ
ใช่ไม่กล้า
อ่ะแล้วมองที่ฉันทำไมอะฮะ
<laughs> เอาออกมาช่วยหน่อยสิ Doraemon
โอ้ไม่ได้เรื่องเลย อาจทำอะไรด้วยตัวเองบ้างไม่ได้หรือยังไงแล้วเฮ้ย เครื่องควบคุมกล้ามเนื้อ แล้วก็ปืนยิงเครื่องรับสัญญาณเราจะบังคับกล้ามเนื้อของคนอื่นได้ตามใจเลยยังไงล่ะยกตัวอย่างนะถ้าฉันขยับแขนไปแบบไหนมันก็จะส่งผ่านระบบควบคุมที่ยิงสัญญาณออกไป
อืม
ให้อีกฝ่ายนึงขยับตามที่เราสั่งเลยล่ะไงนี่เอ้ยอธิบายไปมันยากๆแบบนี้นะคงไม่เข้าใจหรอกเนาะ
เออ โอ้ย อืมใช่ไม่เข้าใจอ่ะ
แต่ก็จะทำให้ดูนะ
เอ้า แล้วมายิงฉันทำไมล่ะเนี่ย
ฮ่า
อืมอืม อ้าว
มาเริ่มออกกำลังกายกันดีกว่า
เออ
1
อืม
2 3 4 5 จะเอิบ
อืม เออสามอืม เอออุ้ยเออ
สี่เอิบจ้ะฮัดจ้ะ
เออ เออ
ซ้ายขวาเอิบอ่ะเอิบ
เฮ้ยโอ้ยเออเออ
อึดโนบิตะนี่งี่เง่าไม่ได้เรื่องอะนายอะ
เออ โนบิตะงี่เง่าไม่ได้เรื่อง
สอบกระตกทุกที
ให้ฉันพูดอะไรเนี่ย
ฮ่าล้อเล่นนะแต่นายคงเข้าใจเครื่องนี้แล้วใช่ไหมเล่าถ้าใช้ให้เราทำอะไรที่ไม่อยากทำเราก็บังคับให้ทำเองซะเลย
อืมเดี๋ยวจะจัดการให้แสบเลย <laughs>
นายรู้สึกว่ามีอะไรแปลกๆบ้างไหมอ่ะ
รู้สึกไปเองเปล่า
<laughs> เรียบร้อยคนที่ทำอะไรไม่ได้เรื่องอย่างเราก็มีดียิงปืนแม่นนี่แหละ เอาล่ะก่อนอื่นต้องบังคับเจ้าสเนโอให้ทำตามใจแอนอ้วนเป็นหมูตอน
ใจแอนงูอ้วนเป็นหมูตอนแฮ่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 
อุ้ย น้อยแน่บังอาจมาว่าฉันเหรออ๋อ
อ๋อฉันเปล่านะฉันไม่ได้พูดนะฉันเปล่านะ
เปล่ายังไง นี่
<laughs> ได้ผลเกินคาดแฮะต่อไปก็ต้องบังคับใจแอนบ้างละ
อุ้ยยังไงโอ้ยรู้สึกโอ้ยโอ้ยโอ้ยมึนมึนมึน
อุดอุดฉันเป็นหมู แบบนี้เหมือนหมูไหมล่ะอุดอุดอุด
อุดอุดอุดฉันเป็นหมูแบบนี้เหมือนหมูไหมล่ะอุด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 
โอ้โห เหมือนเลยเหมือนหมูเปียบ
ไอ้ว่าไงนะ
อะไรกันนายพูดเองนะโอ้
บ้านี
ย
่
ตัวเองเป็นคนพูดเองมาทุบเขาทำไมอ่ะ
จะบ้าเหรอฉันพูดอะไรฉันไม่รู้ตัวสักหน่อยอ่ะ
<laughs> ต่อไปก็เปิดสวิตช์พร้อมกันไปเลยฮึบเรามาเต้นบัลเล่ต์กันเถอะ
เรามาเต้นบัลเล่กันเถอะ
เอาเรามาฝึกเล่นบัลเล่ต์กันเถอะอะจึบจึบ
จึ๊บจึ๊บ
ตาดาดา
ดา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 
นานานา ตานานาตาตาตาเฮ้ยยังไงกันเนี่ยฮะ
ดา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 
ดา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 
ดาดาดา
จื๋ยจื๋ยจื๋ย อ่ะอันนี้สวอนเล็กสวอนเล็กอะจื๋ย อ่ะ
อ้า บอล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 อ้าว บอลเราทำยังไงดีหล่นไปในน้ำ
นี่นายบอลตกลงไปในท่อเหรอไม่ต้องห่วงนะเดี๋ยวจะหาคนมาช่วยเก็บให้เอง <laughs> โอกาสที่เราจะแก้แค้นมาถึงแล้วเอาละใจแอนซเนโอรีบมาที่ท่อระบายน้ำเร็ว
รีบมาที่ท่อระบายน้ำเร็ว
รีบไปที่ท่อระบายน้ำเร็ว
1 2
1
1
1 2
2 1 2
2 1 2 1
1
1 2
2 1 2
อ้าวพี่ พี่ไม่เป็นไรใช่ไหมะ
ใครบอกว่าไม่เป็นอะไรเรารีบช่วยหน่อยสิเร็วเข้าโอ้ย
ใครบอกว่าไม่เป็นไรกันเล่ารีบช่วยแล้วข้าวแซ
ใครบอกว่าไม่เป็นไรกันเรารีบช่วยเร็วๆเข้าเซ่
อ้าว เป็นอะไรกันล่ะเนี่ย
อ่ะมีอะไรเหรอเนี่ยฮะอ้าวโนบิตะกำลังทำอะไรอยู่อะฮะทำอะไร
ไม่รู้
Doraemon มัวแต่พูดอยู่นั่นรีบช่วยฉันหน่อยเถอะ
เอาปะโถเอ้ยโนบิตะนี่เล่นอะไรไม่เข้าท่าเลยอย่างนี้ก็เรียกว่าให้ทุกแก่ท่านทุกนั้นถึงตัวเข้าใจไหมเล่า เฮ้ย
<laughs>